ดีครับครับต้อนรับเข้าสู่เกม SpacialForceM นะครับ หรือ เอส เอฟ Mobile นั่นเองนะครับผม ทำอะไรได้ไหมครับ โอ้โห เดี๋ยว ใครเคยเล่น Special Force กันบ้างครับ เอ่อ Special Force ครับผม SpacialForceM นะครับ หรือ เอส เอฟ Mobile นะครับ เอส เอฟ รู้จักหรือเปล่า คล้ายๆ พี บี อ่ะนะ แต่ไม่รู้ว่าระหว่าง เอส เอฟ กับ พี บี อะไรมาก่อนนะ นี่มัน cross-platform ลงมือถือนะครับ เดี๋ยวผมผมชอบตัวนี้ตั้งแต่เล่น เอส เอฟ ละ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ทีนี้มาเป็น ปืนโอ้ให้เลือกซื้อเลยเหรอ บางคนชอบเล่นปืนพวกคิดอะใช่ไหม มีปืนแบบมี skin ด้วยว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ไปก่อนเลยหนึ่งที โอเค นี่อะไรไม่รู้ ไว้ก่อนนะครับ SpacialForceM นะจ๊ะนะครับใครที่เข้ามานะครับผม ติด ซี บี ที อยู่นะครับ ซี บี ที ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามนี่แหละครับ แต่เพิ่งเข้าได้วันนี้เองนะครับ ได้สิทธิ์ ซี บี ที ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ แล้ว แต่เข้าไม่ได้สักทีครับเพิ่งเข้าได้วันนี้วันแรก แย่งคนอื่นเข้าครับ โอเค เราได้สิทธิ์ ซี บี ที ปุ๊บเราก็ต้องรีบเล่นเลยนะครับ ใคร จะได้รู้นะว่าเฮ้ยมันมาแล้วนะ รีเมคมาใหม่นะครับ จะดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเหมือนเกมอ่า shooting ทั่วไปบนมือถือนะครับ โอเค แต่ด่านนี่โอ้โหใช่เลย ด่านนี้คิดถึงจัดๆ ด่านนี้เล่น snipe มันมาก สลับปืนนะว่ะ อ๋อ อันนี้ตอนเลือกเหรอ โอเค แต่การจับปืนมันนิ่งไปอ่ะ มันนิ่ง นิ่งไปนะวะ โอ้ดีจัดจัด โคตรดีดเป้าโคตรทางเลย <laughs> นี่คือเขย่าแล้วก็ จับใช่ไหมเขย่าก่อน อ่า มา อุ้ย ได้อะไรวะเนี่ย ได้กุญแจ แจมาทำอะไรวะ จะได้ เอาไม่ต้องเขย่าดิ อะไรอีกอะ อะไรวะเนี่ย อันนี้ไอเทมพวกนี้ไม่คุ้นนะ ไม่เคยเจอเลย แบบรถเกลือประมาณ <laughs> โอ้ มาจอดที่หน้าบ้าน เออจริงเออพี่เป็นคนหนึ่งที่ที่เล่นเกมแล้วพี่ไม่ค่อยชอบสุ่ม พี่ชอบซื้อถาวรมากกว่า ไม่สุ่มเลย ไม่ไหวจริงๆ เคยสุ่มเกมหนึ่ง เป็นเกมกาชาแบบโอ้โห หมดเป็นพันอ่ะ ก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ ก็เลยแบบเออท้อละไม่เอาดีกว่านะฮะ อันนี้ไม่เป็นไร มันแจกให้เราฟรีนะ ลองได้ทดลองได้โอ้โหนี่สุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวสามสิบเหรียญนี่จะไม่ได้เลยนะเนี่ย อ่ะเขย่าก่อนดิ มา เฮ้ย ป้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ได้จริงยังไม่ได้เลยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว เอส พี นิดเงินแน่นอนเหรียญสีทองแน่นอน สุ่มต่อจัดมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้วความเกลือมาเยือนว่ะ โอ้โหได้สามสิบวัน <laughs> สามสิบวัน ไม่ไม่เหลือหกเหรียญเอาหน่อยนะ โอ้เดี๋ยว ถ้าเกมเปิดจริงก็ไม่เติมแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย กี่เหรียญน่ะยี่สิบแปดเหรียญได้ถาวรแล้วเว้ย เอาว่ะเอาว่ะพี่อยากได้สไนต่อได้ปะสไนต่อแบบสุ่มทีเดียวเลยได้ปะ อ๋อมันมีให้สุ่มแบบสองแบบก็คือแบบเหรียญทองกับแบบเหรียญเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเหรียญเงินไหมสไนก็สวยนะเนี่ย โย เอ เค น้ำแข็งว่ะทุกคน เออได้ได้เฉยว่ะเออ ไม่เป็นไรมัน ซี บี ที จำไว้ก่อนว่ามัน ซี บี ที มันอาจจะหลอกเราก็ได้ แบบเปิดเปิดไปเถอะอะไรเงี้ยได้ไปเอ่อเกมเปิดจริงมึงก็ไม่ได้เล่นหรอกอะไรเงี้ยลองดูลองดูอันนี้ อันนี้แบบเหรียญเหรียญเงินนะเหรียญเงินเหรียญเงินพี่ว่ามันน่าจะออกยากอะ rate น่าจะยากกว่ามันไม่มี rate ให้ดูด้วยนะว่าโอกาสได้อะไรมากกว่าอะไร นี่เนี่ย แต่มันเป็นแบบ item rare item rare อะไรวะเนี่ย pick up report น่าจะเก็บปืนเขาได้ไหม ไม่ได้เล่นนานแล้วนะลืมหมดแล้วเนี่ย แม่งแต่วันนี้ อันนี้หนึ่งวันเหรอตายห่าแล้ว โอ้โห โคตรเกลือ ถ้าเหรียญเงินนี้แม่งเกลือจริงนะเอาจริง โอ้โหเกลืออีก โอ้โหเกลือเข้าไป เดี๋ยวไอเหรียญเงินโอ้ไม่นะ เรียบร้อยเหรียญเงินแม่งไม่ได้เลยเลย เหรียญทองว่ะเหรียญทองแม่งของแคสของแคส เออเหรียญหมดแล้วเนี่ยเติมเติมเติมเพิ่มเติมเพิ่มตังเยอะตังเยอะ จัดไปเลย สุ่มแม่งทุกอันเลยดีไหมเนี่ยอันเนี้ยจัดไปเลยเก้าสิบเหรียญ มา อ้าวกดออกทำไมเนี่ย เมื่อกี้เข้าอันไหนวะสโตนโอเค เอ่อ โอ้โห เดี๋ยว นี่แม่งสวยจังวะ เฮ้ยสไนน้ำแข็งว่ะ เฮ้เอาว่ะ มีของเล่นแล้วมา เต็มปีเลย <laughs> นี่ ซี บี ที แม่งเค็มที่มาเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเอาปืนน้ำแข็งไปเล่นกันดีกว่ามา โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอามา โอ้โหเดี๋ยว ดาดิโอเค เขย่าไป โอ้โห ไปเปิดกล่องอะไรวะกุญแจเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ขอดีๆดิ อันนี้ Quick Report นะครับเปลี่ยนปืนไว จริงๆแม่งก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอกแม่งปืนพกกับปืนกลอยู่แค่นั้นดาบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหจะสามสิบเหรียญแล้วเนี้ย เรียบร้อยสามสิบเหรียญโอ้โหได้เจ็ดวันโอ้ อาวอนสิ อ๋อโอเคมา กดไปโอ้โหนี่จะน่าจะเกลืออีกเกลืออีกหนึ่งตู้โอเค เก้าสิบเหรียญน่ะอ่า อืมให้ลุ้นทีละสองด้วยอือหืออย่างเกลือเอา ยังยังไม่มายังเอ้ยเอ้ย <laughs> เอา เอาเอาดิ เอาว่ามาดิหมดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ยเกือบเมื่อกี้เก้าสิบอันนี้อีกเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบยี่สิบหกร้อยกว่า ร้อยกว่าเหรียญ อ่ะเรามาดูสไน พี เอส พี เดี๋ยวเอานี้ก่อน ไอ้ไม่กดวะ เออกดดิ กดให้หมดอ่าโอเคมาแล้ว อันนี้ deathmatch นะครับ สองร้อยคะแนนมั้งใช่ไหมแต่ถ้าเป็น เอ เอฟ เวอร์ชันเก่าก็จะ เขาเรียกอะไรร้อยคิวตอนนี้สามสิบคิวโอเคสบาย เอาจริงนะมีกล้องมาก็เท่านั้นอะ มีกล้องทำไมถามจริงเกมเนี้ยมีกล้องไว้ทำลายเดดดอทอะไรอะซูมไม่ได้อะ เฮ้ยอันนี้ไม่มีพวกไม่มีพักไม่มีฝ่าย เฮ้ย แล้วไม่ยิงกันเองบ้างอะ โอ้โห อ่ะ เฮ้ยเอาระเบิดดีกว่าว่ะแม่งอยู่กันเยอะ นี่เอาไปเลย เอาไปไหนวะ ใจเย็นเพื่อน ตายที่เถอะตายที่เถอะถามจริง เออ ตายไปโดนระเบิดไปอีก เพื่อนได้ปะได้ครับท็อปแอนด์เจอรี่เล่นได้ครับเล่นเซอร์เล่นเซอร์เล่นด้วยกันได้ อ้าวแค่เล็งเป้าโดนก็มันยิงอัตโนมัติเลยวะ อ่ารู้ละรู้วิธีเล่นละ เป้าอย่างเดียวเออ เฮ้ยข้างหลังแน่เลย นั่นไงนั่นไง เออข้างหลังอีกแล้ว เฮ้ยไอ้นี่แม่งขี้โกงอยู่ในบ้าน เออเออเดินใส่แล้วเอาดิ มา เอาได้ว่ะ double kill เลยเอาเดี๋ย เออมาดิ ใครมันยิงวะ หาเรื่องเหรอฮะ ฮะฮะ เรื่องเหรอ มันเกิดมาสองตัวเลยวะ เอาระเบิดไปกิน แป๊บนึงใจเย็นเช็คแม็กก่อน โอ้โหแม่งหัวแตกแน่นอนแบบนี้ หัวแตก เราได้ไปกี่คิววะ เฮ้ยไปอะไรเรา ข้างหลังอะมันมีข้างหลังมันมีข้างหลังแก แกตายกันยากอย่างวะ <laughs> คือเกินที่หมายเลยอยากเล่นด้วย เล่นด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเอาเกมนี้จบก่อนเออมาดิ double kill kill อ่ะ เออ เออ ตายได้ไงวะ เออเอาตายเอง เออเออเออ ตายดิ จะบวชแปลกเรายังไม่ตายเลยเนี่ยอ้าว headshot เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมโอ้โหอย่าลุมดิ นี่ไงเอาไปเลย ตายปะวะ อ๋อตายเหมือนกัน แต่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะกันนะ นะครับผม เล่นด้วยกันได้เล่นด้วยกันได้ แป๊บนึงนะจบเกมนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาไปทำไอเจอรี่สัก สามสามรอบแล้วกันนะ นี่แม่งยิงยิงไว้ จะอยู่ข้างหลังแก ไม่แกตายยากกันอย่างนี้วะเฮ้ย เอามีดฟันได้ไหม ตายยากกันจังวะ คนอื่นเหรอคนอื่นเหรอมันมีคนอื่นเหรอมันมีคนอื่นมันมีคนอื่นเออมันมีคนอื่นเหรอ ไงยังไง แกแม่งต้องเอาระเบิดไปกินโอ้โหได้สิบสามคิวเองอ่ะโอ้โหแม่งจบแล้ว <laughs> โอเคครับสำหรับ S S F Mobile นะครับหรือ SpacialForceM นะครับ Remaster เอ้ย Remaster นะ ตอนนี้ผมขอจบ ซี บี ที ตัวเกมนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราย้ายไป Tom and Jerry แล้วกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ตั้ง stream ใหม่นะต่อจาก stream นี้เลยแล้วกันนะ
โอเคครับฝากทุกท่านกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ